สวัสดีครับพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ปู่กับหลานน้อยนะครับผม วันนี้อยู่ กับผมอยู่ที่ สวนผักนะครับ กับบรรยากาศมื้อนี้ฟ้า ครึ้มคือเก่านะครับ ฟ้าครึ้มฝนตกลิ้นแซะๆตั้งแต่มื้อวานนี่ครับบ่บ่เซาจักเที่ยก็สิอยู่ส่ำนี้ล่ะบ่ตกแฮงนะครับผม วันนี้วันที่สองละนะครับ วันที่สองเดือนสิงหาคมนะครับ อ่า สิบสอง สิบสองสิงหาเป็นวันแม่นะครับผม เป็นเป็นเดือนของเดือนของวันแม่นะครับผม อ่ะ สวัสดีอีกรอบนะครับสำหรับอ่า เอฟ ซี ทุกคน อยู่ดีมีแฮงนะครับผม มีความสุขกับการทำงานในเสาร์ของมื้อนี้ ก่อนที่ว่าไปเอ่อ ส่วนกินข้าวนะครับ <laughs> ครับสิพามาเบิ่งบรรยากาศ ธรรมชาติธรรมชาติของอ่าทางบ้านของพ่อใหญ่สัมฤทธิ์นะครับผม ก็อยู่กับ สวนผักสวนหญ้าคือเก่านะครับ พามาเบิ่งความ อ่า สดชื่นนะครับยามมื้อเช้า บ่ได้หดอ่าผัก สองสามมื้อแล้วนะครับฝนตกฝนตกคักนะครับ มีแต่แนวอยู่แนวกินล่ะปลูกไว้นี่มีแต่แนวอยู่แนวกิน แต่ว่าอาหารมื้อนี้เป็นต้มปลาจะบ่มี ผักนะครับ ผักใส่ในหม้อไว้เรียบร้อย มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างเนาะ <laughs> เดี๋ยวอีกจักหน่อย สองอันสองอันก็บ่มีนะครับผมผมผมจะเอา รื้อออกนะครับสำหรับส่วนของ ที่จะเลี้ยงกบยกเลิกการเลี้ยงละนะครับบ่ บ่ได้ผล ปลาหลายงู งูหลายมีงูมีนกมีหยังอ่าแนวที่มารบกวนของเฮานะครับ อยู่หน้าบ้านนะครับผม ตอนนี้เวลาเจ็ดโมง นะครับ เจ็ดโมงเช้า ก็ลุกขึ้นมาก็ หนึ่งข้าวหนึ่งปลาหนึ่งข้าวหนึ่งปลาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเรียบร้อยพร้อมกินนะครับผมมื้อนี้เมนูอ่า ปลานิ่นเออ ปลาสวายนะครับปลาสวายที่เหลือ มาต้มยำปลาสวายแต่ก็ยังบ่ทันได้เบิดอีกนะครับเหลืออีกต้มหม้อบักใหญ่แล้วก็เหลืออีกไข่อีกประมาณจักครึ่งกิโล นะครับ <laughs> เหลืออีกเยอะอยู่นะครับ ก็น้องเฮาติดต่อมาว่าวันที่สิบเจ็ดนะแม่สิเข้ามาเมืองอุดรอีกจะฝากปลามาให้กินอีกนะครับ <laughs> ขอบคุณล่วงหน้าเด้อน้องอ้อมที่ฝาก ปลามาให้พ่อกินเนาะ อ่า ฝากติดตามเพลงนะครับวันแม่ปีนี้ วันแม่ปีนี้บ่มีแม่ให้ไหว้คือเก่าของมาเดียวนะครับ ของตามภาษามาเดียวหรือโคกอีโดยนะครับ ที่ช่องโคกอีโดยบ่เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกรอบนึง ผมบ่มั่นใจในชื่อช่องนะครับ เป็นช่องของตามภาษามาเดียว ซึ่งจะเป็นช่องเพลงขายเพลงนะครับ ผมอ่ะมากินข้าวนำกันครับผมอ่าใบเตยสวัสดี
สวัสดีค่ะ หนูใบเตยคนอุดรจ้า
<laughs> เป็นไข้นะครับ เป็นไข้มือที่สองละตอนวันนี้ดีขึ้นไหม ดีขึ้น วันนี้ก็ล่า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 อ่าบอกครูแล้วไม่ได้ไปโรงเรียนเมื่อวานไข้นะครับ เป็นไข้หวัดไข้อะไรอย่างเงี้ยกินยากินหยังก็พักผ่อนเมื่อนี้เมื่อนี้เมื่อนี้ก็ยังดีขึ้นแน่แล้วล่ะ แต่ว่าก็บ่ทันได้ให้ไปโรงเรียนเนาะ <coughs> วันนี้มีอาหารอะไร
มีไข่ต้ม
มีไข่ต้ม ไข่นะครับสีไข่เอาไว้ให้หลานนะครับ ไข่เบอร์หนึ่งตอนนี้ราคามันร้อยสี่สิบห้าบาทต่อหนึ่งแผงนะครับอ่ะเอาร้านหน่อยมาเอาร้านหน่อยมาเอ่อออกซูเบิงนะครับ ผมบ่ทันได้ล้างหน้าดอก เพราะว่ามันเช้าอยู่มันเจ็ดโมงนะครับ ตอนเนี้ยเจ็ดโมงผมก็จะได้กินข้าวตั้งแต่เช้าแล้วก็จะได้ไปลุยงานต่อนะครับอ่าดีใจที่ยังมีงานให้ทำเนาะอ่ะเนี่ยต้มปลาสวายทำเองนะครับ กับแจ่วบองนะครับนี่จะเป็นแจ่วบองมาครับก็กินข้าวน้ำกันแซ่บๆให้ร้านน้อยไปล้างหน้าล้างตาอ่ะมาลุยกันเลยครับผมอ่ากับข้าวเหนียวข้าวเหนียวบ่ซื้อครับมื้อนี้ข้าวเหนียวหนึ่งเองละ <laughs> ไปซื้อไปซื้อเจ้าเจ้านั่นสองสองรอบโอ้ยเหนียวเหนียวขนาดแซก <laughs> ติดมือจูเจ้าเจ้าอันโยนแปรบ้านไอ้ขายไอ้ขนมครกนี่ถ้าเจ้าบ่ใส่เข้าบ่ว่าซั่นอืมใส่ใส่ปั๊บก็ใส่อันใส่อันถุงรถใส่ถุงละบาดมันมันมันออกเมือกนะครับฝนตกอีกแล้วฝนลิ่นนะครับหันกล้องมาทางนี้ให้เบิ่งนะครับเบิ่งบรรยากาศ <laughs> หน้าบ้านครับหันไปทางหน้าบ้านครับมองมองนี่เป็นมองจอดรถอ่าล่างมือก็เต็มนี่เนี่ยกันเมื่อใดเขาเจ้ามานี่เป็นแจ่วบองแจ่วบองนะครับที่จริงครับ อันนี้ก็เป็นแจ่วอ่ามะเขือเทศแจ่วอิหยังนี่ก็แซ่บ อืม อันนี้หาง หางที่ตัดหางออก แล้วก็นี่เป็นหางคือกัน หางที่บ่ตัด มันมีสองตัวนะครับมัน มันเอามา เมื่อนั้น สองตัว มีแต่ตัวบักใหญ่ตัวซ้ำใบเตยนี่ <laughs> ผมก็มาลองเบิ่งว่าเออตรงนี้มันจะกินได้บ่ครับ บ่ได้นะครับมันเพราะฉะนั้นก็ต้องตัดออก ตัวต่อไปตัดออกนะครับนะ เป็นการทดสอบทดลอง อันบ่ลองบ่รู้เลยแนวใดเฮาบ่ฮู้เฮาต้องลองเบิ่ง แนวใดเฮาบ่เคยเฮาต้องลองเบิ่ง ลองให้มันหลายๆวิธี อย่าไปฟังตั้งแต่คำเขาเจ้าเว้าเพิ่นว่าเพิ่นว่านี่ คำที่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นเว้ามันก็ดีอยู่นะครับเป็นเพิ่นคือหมายถึงว่าเพิ่นเฮ็ดมาก่อนเฮาแล้ว แต่ว่าถ้าเป็นครั้งแรกของเฮา หรือเป็น แนวที่เฮาบ่ทันได้เฮ็ดแนวเฮาบ่ทันได้ลองเฮาลองมันก่อน ว่ามันจะเป็นคือเพิ่นว่าบ่นะครับ คำเพิ่นว่าคำเพิ่นว่าเนี่ย ส่วนมากคนน่ะจะได้ยินเขาเจ้าเว้าเว้านำ ได้ยินเขาเจ้าว่าว่านำ เบิดทุกอย่างแหละเนาะครับผมว่า คนน่ะมันจะเห่อเห่อตามกระแสสลายกว่า ลมพัดทั้งไอ้ ว่าคำโบราณเพิ่นวางในบุ คือ ผู้ใดเขาว่าอิหยังดีก็ดีนำเขา ก็เลย เห่อไปเห่อมาเนาะครับ บ่มีจุดยืนเจ้าของ บ่เข้าท่าเด้ ก็ยังพี่น้องเฮาเนี่ยแหละครับในในในด้านการทำมาหากินเนาะ ก็คือ ในการ ใช้ชีวิตของเอาเมื่อนี้เว้าเรื่องเกษตรกร <laughs> เมื่อวานก็อัด เกษตรกรเบิดมื้อนะครับเพราะว่าอัดอัดเรื่องปุ๋ย เรื่องการทำไร่ทำนา หนูนอนเล่นเหรอ อืมจะเปิด จะเปิดจ้อยเพิ่นเบิ่งเด้อ <laughs> มากินข้าวเลยบ่ ของหนูมามานั่งกินเป็นหมู่หมู่ปูก็ได้มั้ย ล้างนานแล้วบ่ โอเค น้ำคันบ่นั่นก็เช็ดตัวเอาแต่มันยังร้อนอยู่ จุดอ่อนของเกษตรกร จุดอ่อนของชาวบ้านเฮา ที่มักมักเฮ็ดตาม มักเฮ็ดตามเพิ่นมักเฮ็ดตามหมู่มักเฮ็ดตามเขาเจ้าเว้า โอ้ปีนี้มันขึ้นเว้ยว่าซั่นเด้ ก็ยังเมื่อกี้นี่ขึ้นอีหลีนะครับ สามสี่บาทกว่า ราคามันสำปะหลัง ซึ่งมันบ่ขยับเขยื้อนตั้งแต่ผมออกโรงเรียนใหม่ๆพุ่นน่ะ จนเท่าเดี๋ยวนี้นะครับ ตอนนั้นปีสองพันห้าร้อยยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนี่นะครับสองในระหว่างปีสองพันห้าร้อย ยี่สิบหรือสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด มันสำปะหลังกับกิโลละบาทห้าสิบตังค์ไปหาสองบาทห้าสิบตังค์ ผ่านมาจากปีแล้วล่ะครับ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบผ่านมาสี่สิบ สี่สิบกว่าปี ราคามันก็ยังอยู่ที่สองบาทคือเก่า ตั้งแต่กี้ ราคาข้าว ข้าวสารเนี่ย มันสิกิโลละ สี่บาทห้าบาทนะครับ กิโลละสี่บาทห้าบาท ซึ่งตอนนี้เท่าไหร่เหรอ ราคาข้าวสารนี่มันตอนนี้มันราคา สามสิบกว่าบาทแล้วเด้ สามสิบห้าสามหกอ้าวมาแล้วหลานน้อยกับไข่ ต้มยางกอก <laughs> ไข่ต้มยางกอก นั่นคือเขานะครับ คือเห็นเพิ่นเฮเฮอเฮ็ดหยัง เพิ่นปลูกหยังว่าได้ เฮอปลูกน้ำว่าเจ้าพอดีฮอดยามเจ้าของขายถูกจ้อย เวลา บานนี้เศร้าเด้บานนี้โอ้ยบ่เป็นเก่าเศร้าเฮ็ดไปเฮ็ดอย่างอื่น เห็นเขาเฮ็ดอ้อย เห็นเขาเฮ็ดอ้อยอันได้ราคาแพงปลูกอ้อยนำเขา ฮอดยามเจ้าของขายมีผลผลิตมาขายถูกซ้ำจังซี่ล่ะครับ ก็คือ สิมักเฮ็ด ตามเพิ่นสิเฮ่อกันไป บาดนี้ แต่ว่าราคามัน ราคามันมันลง เพิ่นราคามันมันลงบ่เฮ็ดมัน บ่มีคนเฮ็ด คนเฮ็ดมันบ่หลาย มันขาดตลาดนะครับคนที่พ่อค้าหรือว่าโรงงานเขาเจ้าต้องการมันสำปะหลัง อืม วันซื้อมัน ให้ราคาสูงขึ้น ให้ราคาสูงขึ้นอืมซุ่มซุ่มเห็ดมันบาดนี้ได้ขายเว้ยได้ราคาแพงมาซั่นเด้ ปลูกมันอีก ต่างคนต่างปลูกมัน มันมันล้นตลาด ถืออีกก็เขายุ่งกันล่ะ เกษตรกรถ้าไม่นั่นผมผมแนะนำนะครับตามที่ผม ฟังเพิ่นเว้ามานี่โอเคเลย ปลูกทุเรียน ถ้ามีโอกาสหรือว่าถ้ามีเวลาให้เขาให้ปลูกทุเรียนนะครับแต่ว่าทุเรียนนี่ปลูกยาก ปลูกทุเรียนกับเลี้ยงเด็กน้อยสิซ้ำกัน ซ้ำๆกันต้องมีเวลาให้เขาให้น้ำทุกวัน คันน้ำบ่มีน้ำบ่เพียงพอจะปลูก คันขาดน้ำ แห้งตาย เสีย เวลาเสียไอ้การลงทุนเสีย นะครับต้องมีน้ำแหล่งน้ำให้เพียงพอตลอดปี น้ำพอปุ๋ยพอยาพอนะครับ ได้ผล เฮ็ดข้าวนะครับหนึ่งไร่ หนึ่งไร่นี่ เขาสิได้เท่าไหร่เอาผมให้สูงสุดเลยสองตัน ให้สูงสุดนะสองตัน เฮ็ดนาข้าว นาข้าวปีหนึ่งทำได้ครั้งเดียว ดูแลตั้งแต่ หลังสงกรานต์จนมาฮอด เกือบปีใหม่พี่ล่ะพฤศจิกา บ่แม่นน้อยๆเดือนนะครับเฮ็ดนา บ่แม่นว่าปลูกมื้อนี้มื้ออื่นได้ขาย แล้วก็ในหนึ่งปีเนี่ยหนึ่งไร่เนี่ยก็จะได้อยู่ บ่เกิน สองหมื่น บาทนะครับต่อหนึ่งไร่เอาให้สูงสุดเลย สองหมื่น บาท แต่ถ้าปลูก หมักทุเรียนมาเนี่ย หมักทุเรียนก็จะปลูกอ่าห่างกันประมาณสักอ่า สิบคูณสิบเนาะ เก้าเมตรสิบเมตรนี่แหละต่อหนึ่งต้น ไร่หนึ่งมันได้หลายได้หลายต้นนะครับ ห้าปีได้ผลผลิต แล้วบานหมักทุเรียนบ่แม่นแนวตายง่ายสามสิบปีสี่สิบปีมันก็ยังบ่ได้ปลูกใหม่นะครับมีแต่ดูแลรักษาให้น้ำให้ปุ๋ย หมักทุเรียนกิโลนึง ปีนี้นะครับตั้งแต่ปีนี้ตลอดปีที่ผมซื้อกินมาหรือว่าเลาะเบิ่งนำตลาดที่เขาจะมาวางขาย ต่ำสุดหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหกสิบบาท ครับทุเรียน หนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อหนึ่งกิโล เดี๋ยวนี้วิ่งแต่ทางขึ้นทางขึ้น หมักทุเรียนบ่มีคำว่าตกราคา ถ้าต้นใหญ่ๆนะครับเราตีไป หมากหนึ่งสามกิโล สามกิโลเท่าไหร่ล่ะครับ เอาตีไปกิโลละร้อยเนาะ สามกิโลสามร้อย อ่าหมาก ต้นหนึ่งมีร้อยกิโลส่วนร้อยหมาก ที่ได้เท่าไหร่ครับบาทเนี่ยในไร่หนึ่งเนี่ย มันมีจักต้นที่เราสามารถปลูกได้ก็ลองไป คูณกันเบิ่งนะครับ ในปลูกระยะสิบคูณสิบเมตรเนี่ย จากห้าปีเป็นต้นไปโอ้ <laughs> ซ้ำกันกับกรีดยางตั้งแต่กี่เนาะตั้งแต่สวนยางใหม่ๆเนาะ อันนี้กับหมูเลยกับที่บ้านผมนี่ล่ะ โอ้ปลูกยาง ห้าปีก็ได้กรีดแล้วว่าซั่นเนี่ย ป่านนี้ผู้ปลูกมันนี่บัดนี้ ผู้ปลูกมันสำปะหลัง โอ้ ปลูกแค่ยังอย่างกว่าสิได้เงิน ว่าซั่นเด้ กว่าสิได้เงินเหลือหาตั้งสี่ปีห้าปี ปลูกมันเอ้ย ครบปีมาได้กู้มันไปขายหัวเตอหัวเติน หัวขวัญหัว หัวเราะเยาะคนเทียน ปลูกยางเนาะ ปลูกอยู่นั้นเราก็ขายขายสามปีสี่ปีย่นสี่ปีห้าปี เราก็ปลูกทุกปี ปลูกทุกปีปลูกทุกปี ฮอดย่ำห้าปีมาแล้วครับบัดนี้ ยางได้กรีดเด้อบัดเนี่ย โอ้ยได้กรีดไปขายสุดเดือน มันนี่กู้เที่ยเดียวได้ปลูกใหม่กว่ามันสิใหญ่ ยางนี่ขายเอาขายเอาบัดนี้ ปีต่อมาปีที่หกปีที่เจ็ดปีที่แปดปีที่เก้าปีที่สิบมาสี่ปีห้าปีนี่ ผู้ปลูกมันยังปลูกคือเก่า <laughs> ปลูกไม่ทุกเดือน มันปลูกไม่ทุกปี ส่วนผู้ ได้กรีดยางบัดนี้ครับพี่น้องเอ้ยเออ กรีดเอากรีดเอาวันเนี่ย สวนยางนี่ได้ออกรถ ป้ายแดง เพราะแต่แต่ว่ามีหลักประกันว่ามีสวนยางอย่างสิเว้ยบริษัทรถเขาให้ออก ไว้บ่คัน นะครับ ยันตั้งแต่เจ้าบ่มีสวนยาง คือ คือมั่นใจเลยนะครับ ว่าต้องมีรายได้จังซี่นะ อืมเอาเรื่องเกษตรกรไปเลย อัดรายการวิทยุปุ๋ยปลานิลท้องมันซึมเขา <laughs> มื้อนี้ก็สินั่งอัดเบิดมื้อ ก็ประมาณเดือนละ หนึ่งอาทิตย์นะครับ มื้อวานมื้อแรกมื้อนี้มื้อที่สอง นะครับก็จะอัดไปเรื่อยๆ สปอนเซอร์รายใหญ่นะครับ คนที่จ่ายเงินตามว่าเงินเดือนเนี่ยแหละเนาะ ตั้งแต่รายการรายการเดียวเนี่ยตั้งแต่รายการวิทยุรายการเดียวเนี่ย มันก็ได้หลายกว่าเงินเดือนครูพุ่นเด้ผมรายได้เนาะ เงินเดือนครูบ่ได้สู่ผมเด้ เอ้าเป็นจังไดล่ะแซ่บบ่กินข้าว แซ่บบ่ เอ้าคำใหญ่ๆสู่ฟังสู่เบิ่งกันเด้ออิ่มแล้ว อิ่มแล้ว คันกินข้าวแซ่บก็แสดงว่ามันสิเซาไข้แล้ว คันเป็นไข้หลายๆนี่มันก็กินข้าวบ่ได้ เอ้ามื้อนี้ผมกับหลานน้อยนะครับหลานน้อยใบเตย ก็คงจะขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ